สวัสดีครับผมเฮ้ยเชื่อ โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับผมเปรม Prayatyont วันนี้นะครับผมก็มีรถยนต์มานำเสนอทุกท่านอีกหนึ่งคันนะครับแต่วันนี้นะฮะก็จะเป็นรถกระบะนั่นเองนะฮะนั่นก็คือ Isuzu D-Max Vcross 3.0 คันนี้นะครับเป็น DMAX Vcross นะครับผมเครื่อง 3,000 ขับ 4 ล้อนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปดูภายในแล้วก็ไปดูท้ายกระบะนะครับว่าท้ายกระบะกว้างขนาดไหนภายในออปชั่นมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับเรามาดูภายในของเจ้า Isuzu Vcross กันนะครับอ่ะ เริ่มแรกเลยนะฮะผม พวงมาลัย multifunction แต่ดังดีนะฮะโอ้โหแต่อย่างดังเลยนะฮะซ้ายมือ ใครมองมาซ้ายมือนะครับผมเป็นการควบคุมเสียงนะครับผมแล้วก็ควบคุมหน้าจอมัลติมีเดียด้านขวาก็จะเป็นอันนี้ cruise control ครับ cruise control อยู่ตรงนี้นะเปิดปิด cruise control กด cancel บวกลบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอ่ะถัดมาที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับผมอนาล็อกก็จะเป็นหน้าปัดเนาะทั่วไป basic ตรงที่เป็นดิจิตอลก็สามารถดู เขาเรียกว่าอะไรระยะทางระยะน้ำมันเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมรายละเอียดยิบๆย่อยๆแล้วก็เลขไมล์คันนี้ 62,000 นะฮะ 62,800 อ่ะ ถัดมาที่หน้าจอมัลติมีเดียนะครับคันนี้มี Navigator ให้ด้วยนะฮะมี Navigator นำทางสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง FM AM เสียบสาย USB ได้ปกติเลยนะครับถือว่าใช้งานได้ครอบคลุมเนาะอ่ะ ถัดมาที่แอร์เอ้ยอย่าเพิ่งมี CD ด้วยนะใส่ CD ได้อยู่ถัดมาที่แอร์ครับผมตรงนี้ก็จะรูปหิมะตรงนี้มันจะเป็น AC นะครับเปิดให้แอร์เย็นแล้วก็คุมแอร์ปกติไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับคุมตรงกลาง center อย่างเดียวนะฮะด้านล่างก็จะมีที่จุดบุหรี่นะครับผมเป็นปลั๊กแล้วก็มีช่องเป็นมีซ่องด้วยมีซ่อง USB นะครับผม2ซ่องอ่ะแล้วก็จะมีเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดามีปุ่ม shift lock นะครับผมเอาไว้เข้าเกียร์ N เนาะแล้วก็โหมดขับ2กับขับ4นะครับก็จะเป็น หมุนอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราจะหมุนเข้า 4L 4L คือ ขับ4เกียร์ต่ำนะครับผมก็กดลงไปแล้วก็หมุนมาที่ขับ 4L นะครับผมอ่ะแต่ว่า basic ผมก็จะปรับให้มันขับ2เนาะเพราะขับ4มันจะกินน้ำมันกว่าขับ2อ่ะถัดมาเบรกมือก็จะเป็นแบบแง่งขิงนะครับผมแบบอนาล็อกแบบไม่ใช่ไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของ คันนี้มีแอร์หลังไหมไม่มีนะครับผมอ่ะเบาะจะเป็นเบาะ สีดำเป็นลายคาร์บอนนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับผมได้สีส้มเป็นตัว V-Cross ตัวพิเศษจะเบาะจะสีประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตากล้องฝั่งข้างคนขับเนาะมันก็จะเป็นปรับแบบอนาล็อกปรับ ทั่วไปปรับมือของผมก็จะเป็นปรับไฟฟ้า คนขับปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกก็ออโต้แค่คนขับนะครับกดทีเดียวลงมาเลย แล้วก็ หูข้างก็พับได้นะฮะกดพับได้อะไรปกติเลย รวมๆถือว่าเป็นรถกระบะที่ออปชั่นตอบโจทย์นะครับผมขนของได้ฟังเพลงดู map สะดวกสบายนะครับผมแล้วเครื่อง 3,000 เทอร์โบขับดีมากๆขับดีมากๆนะครับผมอัตราการกินน้ำมันอาจจะ10 โลหน่อยๆเนาะตามสไตล์รถกระบะ 11 12 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ รวมๆออปชั่นเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ดีเลยแหละ ภายในของ Isuzu Vcross 3,000 ขับ 4 ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม อยู่นี่ช่วยด้วย มาครับผมนี่ท้ายกระบะ แข็งแรงมากๆนี่ผมหนักประมาณ80นะดู โยกเป็นรถดำเลย มีกล้องหลังด้วยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูกันหน่อย นี่ ถือว่าตรงนี้ครับรับน้ำหนักดีได้ดีดีมากๆแล้วตรงเนี้ย บางคนสงสัยนะทำไมเขาทำเป็นวงกลมกันอะ เอาผมตอบแบบโง่ๆนะใส่แก้วครับผมวางแก้วเวลานั่งกระบะเงี้ยเนาะมันก็วางแก้วได้ ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ข้างหลังก็แน่นแล้วก็มีกล้องหลังนะครับผม โอเคประมาณนี้ฮะ มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าของ Vcross กันนะครับน้องๆมา นี่ ฮึบ พลังวิเศษไม่อยู่แล้ว รถคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านนะครับอันนี้เครื่อง 3,000 นะฮะเป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 ล้อเนาะเป็นรถบ้านลูกค้าเอามาขายที่ร้านเลยนะครับผม น็อตเดิมๆรถไม่มีชนเลยนะฮะ มีไหมเอ่ย เหมือนจะมี ทำสีนะครับผมแค่ชิ้นนี้นะฮะ ส่วนแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงไม่มีนะครับผมท้ายไม่มีครับผมคันนี้สภาพดีมากๆแล้วก็ได้รถบ้านด้วยนะฮะลูกค้าเนี่ยถ้าไม่มั่นใจเวลาซื้อรถมือสองแต่ เฮ้ยจะตรวจสอบอะไรยังไงดีทางร้านเรานะครับถ้าเป็นรถบ้านอย่างนี้นะฮะลูกค้าสามารถโทรคุยกับเจ้าของเก่าได้เลย มา สรุปกันนิดนึงครับผมคันนี้นะครับ Isuzu Vcross 3.0 เป็นตัว Z Prestige นะครับผมตัวท็อปเลยตัวท็อปเครื่อง 3,000 นะครับขับ 4 ล้อคันนี้เลขไมล์ประมาณ 60,000 หน่อยๆนะครับผม 62,000 หรือ 63,000 ประมาณนี้ แล้วก็ราคาน่าสนใจครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทครับผมลดไปเลย 15,000 บาทเหลือ 785,000 บาทครับผมฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรี warranty ที่ร้านให้ 3 เดือน ค่าโอนออกกันคนละครึ่งออกมา 5,000 พอปกติเราคิด 10,000 ครับผมหักไป 5,000 เหลือ 5,000 พอออกรถไปเลย ออกไป ไป ไป ไปโว้ย